ลงคลิปเดิมๆ ลงคลิปเก่าๆ นะครับ วนไปวนมา วนกลับไปวนกลับมาครับ กาแฟดำของเราครับใส่เข้าไปครับผม เดี๋ยวเราจะใส่ไข่ด้วยนะครับ จะกินกับส้ม วันนี้จะบีบมะนาวใส่ไปด้วยนะครับ มะนาวอีกซีกหนึ่งนะครับผม ใส่น้ำร้อนน้ำสมุนไพรของเราลงไปนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ เนี่ยนะครับ จากนั้นคนกาแฟก่อน ให้กาแฟแตกตัวก่อนครับผม นะครับ แล้วเราก็ตอกไข่ใส่เข้าไป เนี่ยไข่สดๆ นะครับผม ใส่ไข่เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ตีให้เข้ากันนะครับ น้ำร้อนร้อนๆ นี่ฆ่าเชื้อของไข่เรียบร้อยครับ บีบมะนาวใส่เข้าไปด้วยซีกหนึ่ง รับรองเห็นผลครับ เห็นผลนะครับ ลำไส้ของเราทำงานได้ดีอย่างยิ่ง ดื่มแล้วอย่าเพิ่งไปรีบร้อน เพื่อที่จะไปทำงานหรือออกไปไหนมาไหน ไปเหนือลงใต้อย่าเพิ่งครับ นั่งสัก 10 ถึง 20 นาทีก่อนนะครับ 5 ถึง 10 นาที 20 นาทีก่อน เห็นผลแน่นอนครับผม จะกินกับส้มออเรนจ์ภาษาสากลเขาว่าเนี่ยครับ วันนี้มีทั้งวิตามินซีและก็โปรตีนว่ากันไป เล่าสู่กันฟังครับผม สวัสดีครับ